หลังเดินทางไปถ่ายทำสารคดีสุดพิเศษที่จังหวัดชลบุรีมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ นักแสดงหนุ่มคิมจองฮุนครับก็ได้เดินทางไปที่ค่ายเพลงแกรมมี่นั่นเองนะครับเพื่อถ่ายทำฉากพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานเพลงร่วมกับศิลปินไทยโดยสารคดีชุดนี้ครับเป็นโปรเจกต์พิเศษของทางช่อง KBS ที่พาดาราเกาหลีไปถ่ายทำในประเทศต่างๆที่ส่งทหารเข้าร่วมในสงครามเกาหลีซึ่งคิมจองฮุนก็ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนความสัมพันธ์ระหว่างไทยเกาหลีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิมจองฮุนครับ 군인들이 지금 전투를 위해서 준비를 하고 또 전투를 하고 있는데, 군인이라는 것이 제가 군대에 있을 때 들은 얘기인데, 군인이라는 것이 전투를 해서 적을 살상하기 위해서가 아니라 전쟁이 일어나지 않게 하기 위해서 존재하는 거라고 들었어요. 그러니까 그런 거를 잘 인식하고 어 떤 군대 나 어 떤 전쟁에 대 한 그런 인 식을
โปรเจกต์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่หนุ่มคิมจองฮุนได้ทำงานสาธารณประโยชน์เกี่ยวกับทหาร
잘 좀 생각
ซึ่งถือเป็นโปรเจกต์ที่มีความหมายต่อเขามากครับเพราะว่าหนุ่มคิมจองฮุนก็เพิ่งมีโอกาสได้เข้ารับราชการทหารและทำให้เขารู้ว่าอาชีพทหารไม่ได้มีไว้เพื่อสู้รบกับใครแต่มีไว้ป้องกันประเทศชาติให้สงบสุขและหลังจากที่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมหมู่บ้านทหารผ่านศึกเกาหลีมาเมื่อวานนี้นะครับคิมจองฮุนก็บอกว่ารู้สึกหดหู่ใจกับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าทหารแถมยังออกตัวว่าหากมีอะไรที่สามารถช่วยได้ก็อยากช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ นอกจากจะเป็นตัวแทนของคนเกาหลีในการแสดงความขอบคุณเหล่าทหารไทยแล้วนะครับคิมจองฮุนยังโชว์ฝีมือการแต่งเนื้อร้องเพลงชื่อว่าสันติภาพที่จะใช้ประกอบสารคดีชุดนี้ซึ่งคาดว่าแฟนๆอาจจะมีโอกาสได้ฟังกันเร็วๆนี้ด้วยแหละครับ